สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็ ห่างหายไป สองสาม วันครับติดภารกิจนะครับก็กลับมาให้ ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งต่อเนื่องนะครับช่วงนี้นะครับ นี่คือฮานอยวันที่สี่นะวันอาทิตย์นะครับวันนี้ ตัวเลขเดี๋ยวไล่เรียงไปเลยนะฮะ แปดศูนย์สามสี่นะครับ สามสี่อ่าติดที่ สามแล้วก็สี่นะครับแปดศูนย์ สามสี่นะครับเจ็ด เก้าหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้บ้างนะครับ ไล่ที่เลขสี่กันหนึ่ง สองสาม เลขเก้าหนึ่งสองสามสี่ เลขเจ็ดหนึ่ง สองตัวเลขสามหนึ่งสอง สามสี่ เลขแปดหนึ่งสอง สามนะฮะ แล้วก็เลขห้านะครับหนึ่งสองสองตัวเลย แค่นี้นะครับ ก็จะเด่นที่เลขสามนะครับ สามนี่เลยไล่ตรงนี้เลยก็ได้ครับสามสี่เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ สามสี่เจ็ดเก้าหนึ่งก็มีติด สี่กับเก้านะครับใช้ตัวนี้เลยครับ วันนี้จะเด่นที่เลขสามนะ สี่ สามแล้วก็เก้านะครับ จะเป็นสี่ สาม สี่ เก้าแล้วก็ สาม เก้านะครับ เด่นเป็นเลขสามนะฮะเลขสามนะครับ ใช้ ใช้เป็นวิ่งแล้วก็รูดนะครับ เลขสามนะฮะวันนี้โอเค เอาไปแบบรวดเร็ว ขึ้นแบบเร็วจบแบบเร็วนะครับ ก็ลองลุ้นดูครับสำหรับเย็นนี้นะครับว่า จะเข้าเลขสามหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับ ทุกๆนอยนะครับ สาม สี่ สาม เก้านะครับของตัวนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขไม่เข้าไม่หลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ ขอตัวลาไปแล้วนะขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ